จาวินเชิญใครอ่ะนิวเหรอ
กลัวแล้ว
เฮ้ยมันเปลืองลูกกระสุนไหมน่ะ
จ่าวินเชิญเข้าตี้หน่อย
หาเรื่องเล่น
โอเคครับเดี๋ยวผมวางอันนี้หน่อยนะ
จะเชิญคุณโคล่องมา
เดี๋ยวผมวางให้แป๊บเดียว กดตรงรถนะฮะ เอ้าติดยังติดวงอีกเหรอ บ้าไปแล้ว เดี๋ยวนะผมขอโทษเดี๋ยวผมปีนรั้วเข้าไปดูก่อน ได้ อีกคันหนึ่งถ้าแคปเสร็จเดี๋ยวเราต้องไปวางน่าจะวางข้างหน้าตรงนี้นะอีกอันหนึ่ง โอเคนะครับ ตรงนั้นแหละตรงที่เพื่อนเขาไม่วางกัน
จ่าโจรเขาสร้างอะไรไม่รู้ตรงเนี้ยเยอะมากเลย
ตรงไหนนะ
บาโวบาโว
บาโวรับทราบ
เขาสร้าง tower
อ๋อฝั่งนู้นใช่ไหม
ไม่ใส่หมวกกันน็อกไง
แสดงว่าเขาไปถึงแล้วเราหมดสิทธิ์แล้ว
ใช่ใช่ใช่เขาถึงแล้ว
จ่าขัดธง
ใช่ครับใช่เนี่ยเราต้องวิ่งมาทางนี้ด้วย
เอา จาวินเอารถลุยจิไปจอดไหนครับคันอีกคันนึง
เนี่ย อีกคันนึงอ๋อไปตรงมูฟจ่าครับแต่น่าจะไม่เคลียร์แล้วแหละเท่าที่ดู แต่อยากไปวางนะอยากไปวางเอามาแคปธงเหรอได้เดี๋ยวไปพร้อมกัน
ได้ครับได้ครับ
ตรงบาโวเขาสร้าง super FOB
อ๋อ super FOB บาโวงั้นเราวางไม่ได้เดี๋ยวต้องไปพร้อมกันนะงั้นต้องไปพร้อมกัน
หมอเค้กผมกำลังไปหานะเด็กแว้นรถล้ม
เห็นแล้วตรงชาลีกำลังวิ่งมาตอนนี้
เดี๋ยวมาเผายางตรงนี้หน่อยนะ เผายางตรงไอ้มูฟจาหน่อย ไอ้เผายางเส้นครับ
นี่แหละ
มาขุดเลยผมตั้งไว้ให้แล้ว
มาขุดขึ้น
จ่ามันเผายังไงอ่ะ อ๋อ
นะพอขุดขึ้นมามันจะเป็นยางเส้นแบบเผาเลย
ไหน ตรงนู้นเหรอ
ใช่ใช่
อินฟันมาถึงผมแล้วนะ
ข้ามไม่ได้
แล้วเราวิ่งใส่มันร้อนไหมอ่ะ
ร้อนนะเลื่อนรถด้วยเลื่อนรถด้วย เหมือนบ้าไฟเหมือนบ้าไฟของโจร โอเคครับเดี๋ยวเราจะในรถจิคันนี้อยู่ใช่ไหม
อยู่ครับอยู่ที่ผม
โอเค เดี๋ยวเรา
เฮ้ย
ต้องเอารถจีไปที่ ใช่เนี่ยเดี๋ยวผมต้องวิ่งกลับไปเดี๋ยวต้องไปที่
ผมมาถึงตรงผม
โอเคมีประเด็น
เขาที่อยาก
โอเคครับวางแนวป้องกันเลยผมไปเรียกรถออกแป๊บนึง คุณบอสเดี๋ยวผมขับรถอีกคันตามไป ชาลีศัตรูเข้า
ชั้นหนึ่ง
ผมเก็บไปตีนึงนะตอนเนี้ยตรงผมเลย
ตาย
โอเคหมดตี้
สวยพี่สวา
ยังมีอีก
เดี๋ยวไปทั้งสองคันเลย
เหยียบไม้เพื่อนไปติดไป ไม้ตาย
ปืนยิงโคตรดีบอกเลย
คุณบอสไปถึงไหมน่ะอ้อมซ้ายออกไม่ได้ แหบตรงนู้นโอเวอร์รันไปแล้ว ใช่ทางชาลีต้องเคลียร์ทางชาลี เอาคุณบอสชิดซ้ายก็ได้นะ ใช่เอา
บนตึกก็มีนะครับลองเลย
ทำไมคุณเสียงหล่อจัง
เสียงไม่หล่อเท่าเขาเหรอเราอะ
ทำไมเสียง
หล่อจริงนะ
ใช่
คิดว่าไหม ชาลีทีนะครับ
เดี๋ยวผมกิฟนะเดี๋ยวผมกิฟตรงนี้ชุบไม่ได้เลยเป็นล้านเลยวิ่งมา ดักนะครับเราไม่ต้องไปธงนะ เราดักยิงอย่างเดียวเลย
คุณเลสฟรีชีพเหรอ
โอเคตรงนี้เป็นธงเขา
รับทราบ
ตอนนี้ผมเหยียบธง
งั้นเราไม่ต้องทำอะไรแล้วครับวิ่งเข้าธงเลยดันขึ้นธงไปตรงมุมเนี้ยมุมจ่า กันใหญ่มันเข้าไปได้ ใช่แล้วพี่
ไม่ว่าง
โหเล่นโจรทีไรนี่ปวดหัวทุกทีเลย <laughs> เจอ โจรด้วยกันนี่กว่าจะแยกกันออก
เฮ้ยรูชาลีหนึ่งตัว
ใช่รูหน้าต่าง
มั้ง หลับแล้วมั้ง
เอ้ยคุณคนรอดเขาไปชุบคุณได้ไหมเนี่ย
เขากำลังเพลินๆกับการ
ได้ผมอยู่บนดาดฟ้า
แล้วก็ดู เยอะแยะไปด้วย
โอเคครับ โอเคต่อเดี๋ยวใครเข้าแคปได้เข้าเลยนะ เรายืนบวกไว้ในแคปก่อนเอาให้ได้เปรียบที่สุด รับทราบ ทิศไหนของแก๊กทิศไหน north ปะ
West
รับทราบ
ตรงหน้าคุณบอสก็มาเต็มเลยนะ
เห็นแล้วผมเห็นแล้วตัวนั้น โอ้ไม่ใช่ตัวนึงเป็น10เลย
ที่ถนนชาลีถนนชาลีตรงเลยคุณปีเตอร์ข้างหน้าเลย
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง ดาวแล้วดาวแล้ว รับทราบ ได้กำลังจะเข้าเหมือนกันนะแต่มันวิ่งตัดมา เมื่อกี้มันเกือบเข้าประตูแล้ว ใช่เนี่ยข้างหน้าตึกเราเนี่ยเต็มเลย ตอนนี้เราเก็บไม่ลงนะสองหน่วยเก็บไม่ลงเพราะนั้นเยอะมาก เดี๋ยวพอแรลลี่ไว้ตึกนี้ดีกว่า เดี๋ยวไปตายใช้แรลลี่นะ
มีเหรอ
ชั้นสองมี
แจ้งผมได้ยินเสียงเพิ่มมาจากทาง west แบบตรงๆเลยอะ west ตรงๆตรง แถวๆ move ผมตรงนี้เลยอะมันน่าจะมาอีกยกหนึ่ง
หลังกำแพงสองตัวมีสองตัว
ใช่
ผมปาระเบิดไปน่าจะ50 เมตรพอดี
นี่ถอดเลยแบบนัดแรกคานัดคาระเบียงเลยอะ สุดยอดมาก นัดเดียวก็เสียวได้ บอกเลย อ๋อเดี๋ยวผมเดี๋ยวนะอันนี้หมอปะที่ผมดึงนะ ในหมอยกมือ
ที่อยู่บน เหนือคุณอีกนะ
คุณบอสเป็นไงบ้างครับคุณบอส ตอนนั้นเห็นตายกัน
ของผมเรียบร้อยแล้ว
ไปยังไกลอ่ะ
โตโยต้านี่ยางมันไม่มีดอกเลยหรือไงเนี่ยหรือเขาไม่เปลี่ยนเลย
หมอมาหมอจอมาหาผมหน่อย
นี่ผมเลยนะเสียดายมาก
ฝั่งชาลียังบวกกันอยู่นะครับตอนนี้เห็นยิงอยู่
มีตัวอยู่บน tower นะ
มา กัน
โอเคครับขุดแถบหน่อยครับแรงงานนรกทั้งหลาย
เขาพยายามข้ามมาฝั่งเราให้ได้เลยตอนนี้
โอเคครับเดี๋ยวขอคนขุดมาฝั่งผมสักคนหนึ่งนะมาขุดให้หน่อย
โอเคครับ
เดี๋ยวผมปีนหลังคาตึกวางปืนกลยัดแถบมันดูดิไม่รู้ทำได้เปล่า ตรงมุกจ่านะขอคนขุดนี่
วางไว้ลึกลับซับซ้อนเกิน
น่าจะตาม
โอ้ผมว่าไม่ต้องวางหรอกดูทรงแล้วกระสุนไม่พอ
อยู่ให้
ยูจะไปหาบัตรเหรออุ้ยชี้
ตาผมขอมอไซค์หน่อยได้ไหม
ได้แล้วครับหยิบเลย
หยิบได้เลยไม่ต้องขอครับ แซ่คุณแจ็คอยู่แซ่
อยู่เนี่ยกำลังวิ่งเข้าธงมันนี่
เดี๋ยวไป แบ็คมาแล้วเดี๋ยวผมติดไอดีให้ไปทำลาย
คุณแจ็คเดี๋ยวผมไปรับคุณแจ็ค
วิ่งมาคนหนึ่ง
มันมีรถมันมีปืนยิงอยู่นะระวัง
เฮ้ยพ่อหนุ่มอีกคันนึง
แจ็คขึ้นรถแจ็คขึ้นรถแจ็คขึ้นรถ
เอ้า ไม่ทัน
จบแล้ว สุดยอดมากเลย
แม่จริงอะพี่จีพอดี กลับไประบาดดีกว่า แทงระเบิดครับแทงระเบิด แทงระเบิดครับแทงระเบิด